รถน่ารัก ครับ ขอบคุณครับ รถน้อยน่ารักมาก วันนั้นมาส่งต้นไม้บรรยพิน วันนี้มาส่งใหม่ละ อันนี้ยายพินทำตู้นะทำตู้ใส่บอนจ้ะ สั่งบอนมาใหม่ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่ช่วยๆช่วยๆ บอนในนี้มันจะเป็นบอนเพาะเม็ดจ้ะ มันจะ รายละเอียดปลีกย่อยมันก็จะมีหลากหลายเนาะ แต่สวยๆจ้ะ ยายพินจะพามาดูอันนี้จ้ะ ยายพินอยู่อยู่กับยายพินมาตั้งนานเนาะกระดาษด่างกระดาษด่างกระดาษด่างยายพินก็ว่ากระดาษด่างกระดาษด่างแต่ความจริงมันไม่ใช่กระดาษด่างจ้ะ ความจริงมันคือ ฟิโลเดดอนหูช้างด่างเหลือง อืม ขึ้นหน่อเพียบเลย ยายพินถึงบอกว่าการปลูกต้นไม้มันเป็นการออมอย่างหนึ่งจ้ะ ยายพินซื้อมาตอนแรกมันมีแต่ต้นนะไม่มีลูกมีอะไรหรอกเนี่ย พอดูตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวยายพินจะพาไปดู ยายพินก็ไปหาถ่ายแต่ต้นไม้บ้านอื่นบ้านอื่นไม่รู้ว่าของเจ้าของอ่ะมีต้นไม้มีราคาอยู่ในนี้เดี๋ยวยายพินพาไปดูใกล้ๆดีกว่า ยิ่งกว่าหยอดกระปุกออมสินอีกนะจ๊ะปลูกต้นไม้อ่ะ เพื่อนดู เขาขึ้นหน่อมาพอเขามีรากเราก็แคะขายได้จ้ะพอมีรากมีใบเราก็แคะขายแคะขาย ดูใกล้ๆนะ บางคนบอกปลูกต้นไม้จะได้อะไร ปลูกต้นไม้จะได้อะไรก็ได้ตังค์จ้ะเนี่ยเห็นไหม ดูนะ แค่แคะขายหน่อเราก็ได้ตังค์แล้วเนี่ยดูหน่อเนี่ยขึ้นเนี่ย เพียบเลยไหม หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวพินจะเอาดินมากบให้เขาสูงอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ หน่อเขาจะได้สมบูรณ์สมบูรณ์ ราคาต้นหนึ่งหลายเลยนะเนี่ย ดูใบเขา เขาอยู่กับยายพินมาตั้งนานโดยที่ยายพินไม่รู้เลยว่าเขาคือฟิโลเดดอนหูช้าง แล้วอีกนี้อีกนะที่ยายพินจะบอกว่าผ่าแล้วเก็บหัวได้เรื่อยๆเก็บแบ่งลูกขายได้เรื่อยๆ เสน่ห์จันทร์อีกจ้ะ ดูเสน่ห์จันทร์ยายพินนะยายพินก็เลี้ยงเสน่ห์จันทร์จ้ะต้นไม้ถ้ามันมีสีแปลกๆก็จ้ะ เราจะขายได้ราคาจ้ะถ้าสมมติว่าอ๋ออีไม่ให้ดูจันดำจันดำธรรมดาก็คือใบดำๆนะ แต่ถ้าเกิดเขามีสีแปลกสีเพี้ยนปุ๊บเนี่ย เราก็จะแคะหน่อขาย หน่อปลูกได้ราคาจ้ะเนี่ย พวกต้นบอนต้นอะไรเนี่ยเห็นไหม ดูจันดำยายพินเนี่ย ต้องไว้ลมๆถ้าลมๆเนี่ยเดี๋ยวจะสีจะดูสีสวยไปอีก เพื่อนดูนะดูความสวยของเขาเนี่ยจ้ะ ถ้าเราปลูกใหม่ๆสีมันจะยังไม่สวยจ้ะไม้พวกเนี้ยนะ สีเขาก็จะเป็นปกติจ้ะแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงนานๆอายุเขาได้แล้วอะ เขาสะสมอาหารพอแล้วเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีกัดสีจ้ะ ถ้าไม้ใหม่ๆแล้วปลูกใหม่ๆเนี่ยสีมันก็จะอาจเป็นไม้ปกติจ้ะ แต่ถ้าเกิดอายุนานเข้านานเข้าเนี่ยสีเขาก็จะด่างจะเพี้ยนไปเองจ้ะ ความสวยของเขา ก็เหมือนยายพินนะคะจะว่ายายพินลงทุนซื้อต้นไม้เยอะเยอะเยอะแต่ยายพินก็ พอได้กินได้อยู่ได้อาศัยกับต้นไม้พวกนี้นะจ๊ะ เราผ่าหัวมั่งบางอย่างเราก็ผ่าหัวบางอย่างเราก็แยกหน่อจ้ะ มีแต่สวยๆ เดี๋ยววันนี้ยายพินจะแยกหน่อจันแดงอีก เสน่ห์จันเนี่ยเราปลูกไว้นะเขาจะแตกหน่อแตกหัวดีมากจ้ะยิ่งอายุมากเขาก็จะยิ่งแตกดีจ้ะ เดหลีเดือง เดหลีดองเห็นไหม เขาอยู่กับเราใหม่ๆสีเขาก็จะปกติเราซื้อมาใหม่ๆเราไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องไปซื้อไม้ด่างเลยทีเดียวถ้าเราไปซื้อไม้ด่างเลยทีเดียวเนี่ยราคามันจะแรงมากจ้ะ นี่เราก็หาเก็บไม้ที่ว่า ราคาไม่แรงมากอะจ้ะมาเลี้ยงเลี้ยงไว้เดี๋ยวเขาก็เพี้ยนไปเองจ้ะ พอสีเพี้ยนสีแปลกปุ๊บ เราก็ขยายหน่อได้ นี่พินไปเก็บหน่อก่อนเนาะ เก็บหน่อต้นไม้ขาย มันก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าทำจากการปลูกต้นไม้อะนะ ที่ยายพินแยกไว้ดูเนี่ยดูเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะ ไม่ยากเลยวิธีขยายเขาเนี่ยตัดเป็นข้อๆชำไว้ดูเนี่ย สวยมาก สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีอาชีพก็น่าทำอยู่นะจ๊ะ ไปทำงานต่อเนาะ ไปหาขี้หญ้าขี้ดินมากบไอ้นี่ก่อน ฟิโล ฟิโลหูช้าง